ป๊าดพี่น้องมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วฝากเด้อพี่น้องฝากเด้อ
มาแล้ว แจ่วบองมาแล้วแจ่วบองจานร้อยนี่
สวัสดีครับ
สั่งเข้ามาได้เด้อครับพี่น้อง
ใช้ของแม่สองกุ๊กเอาตั้งไว้มั้ง
นี่ โอ้ยอีแม่ซิม
โอ้พี่พี่ นี่
ซิมเนี่ย
แมงดากับธรรมดาแม่ชิมเลยครับแม่
นี่ โอ้แม่ปี นี่ครับพี่น้อง
ว่าได้พ่อโดนบ่
พอได้พ่อดุล
ทอดไข่ไว้ให้
แม่เราทอดไข่ให้พ่อมด้วยหันดอกเอ้ย
ครับ ว่าสิมาเอาหนูกับประตวงอยู่
เว้ย
มื้อเช้านี่
ข้าไปข้าไปตะลอยเอ็ด
มื้อเช้าได้จักโตกับแม่สามตัว
ได้สาม
โอ
เข้าเจ้ามาเอา
้ เออเออ
บ่ต้องลกขนเลยสั่น
เบิดก่อน
โอ้
เออ
เป็นไงแม่ แม่งแม่งดาบ่นี่
ธรรมดาบ่คือแมงดาแมงดาบ่แม่
ธรรมดา
แมงดา
โอ้หอมเห็นบ่
หอมบ่
หอมแซ่บ
กินแมงดาเลย นี่พี่น้องสั่งมาเด้อครับจานร้อยปุกละ ร้อยคะแนน
พวกละร้อยคะแนนครับพี่น้องครับ
นี่ครับ
ฝากได้เด้อฝากได้เด้อ
ฝากในเด้อพี่น้องนี่
ฝากลูกไส้นะ
ฝาก พอได้
ซอยเหลือกัน
ค่าขนม
ค่าขนม นี่ครับทั้งแมงดาทั้งสุกครับพี่น้อง
ทั้งแมงดาทั้งธรรมดา
ทั้งธรรมดาแบบสุก นี่
เขาเจ้าเฮ็ดสุกความมันก็ดีแต่จะได้
โอ้ แบบนี้ แซ่บแซ่บนี่
แซ่บ แมงดาก็แซ่บ
โอ้ยแม่ ครับ
ซิมแล้ว
โอเค เอาไปทั้งหมด
ว่าเนี่ยหมักห้องไหนอยู่
ไปที่ไปตำบักหุ่ง
เรามาใหม่ๆนี่แซ่บแซ่บดอกแม่นี่
ไปที่ตำบักหุ่งแซ่บจังบาท
กินแล้ว แม่น เอาข้าวเหนียวคุยเอาว่ามันลาบงัวเนาะ นี่ พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวอันนี้ไม่เห็นตัว
เดี๋ยวไปตำบักหุ่งก่อนเสีย
เปิดครับ
ตำบักหุ่งก่อนเด้อ
ขอบคุณกับมี่
นี่พี่น้อง โอ้ขนมจีนก็มี
แม่มันต้องเอามาเด้อเงินน่ะบ่บ่เอาให้ซิมให้ซิม
นี่
ง่าย
บ่เอาเลย ให้ซิมซื่อๆ
นี่ครับพี่น้อง ผู้ใดสนจิตสนใจสั่งเข้ามาได้นะครับ ว่าจะเป็น Facebook นะครับ
ส่งไปอุดรนั่น
เอาไว้
จานร้อย
ให้ซิมอยู่บ่บ่
ร้อยวันแมนโชว์พี่น้องสั่งเข้ามาได้เลย นี่ อันนี้แมงดา นี่เดี๋ยวซื้อกินซิมจะกระปุกอยู่เพราะมันแสบนะครับ ส่งไปผู้เฒ่าแล้วเด้ ตะกี้ ส่งให้ผู้เฒ่าสองปุกเพิ่นว่าแสบหลาย ก็เลยว่าโอ้ยถ่ายเดี๋ยวเรามาขายไม่เดี๋ยวซื้อไปให้กินอีกดอกก่อนดอก นี่เพิ่นแสบ
พ่อบ่บ่ย่ำหลายเด้อพ่อเด้อ
นี่ครับ
จะไหนมัน ทำมันแซ่บๆเด้อวะมีพวกเผ็ดจังหน่อยวะมัน เอาเผ็ดเอาเผ็ดจังซั่นล่ะมันจังเป็นรส
นี่บรรยากาศพี่น้อง โอ้ยลมพัดวีวี นะครับ บรรยากาศบ้านแม่ปีพ่อตง นี่
ว่าเมื่อวานว่าไปทำบุญนั่น
หมู่บ้านมันจะเฮ็ดบุญพ่อผู้ไปนะหมู่บ้านนี่
ฮะ
ไปเฮ็ดบุญนะหมู่บ้านนี่
โอ้โอ้ยเห็นลงคลิปอยู่ ข่อยอยู่อัน อยู่ร้อยเอ็ด ครับ
ไปยังไรเอ็ด
ไปมั่งเฮียน
โอ้ เอา
<laughs> รับจ้างมั่งเฮียนไหมแม่
ไปไว้ใส่เงิน
มันจะว่างได้ฮะ
เออ
เสียเงินเก่าตัวนี้
ไปไว้ใส่เงิน
โอ้ยไฟฝากไว้ก็แม่ ฝากไว้ก็แม่ค่ายแล้วแม่
เออ เอาฝากไว้กับพี่น้องเด้อ
บ่ไปว่าฝากไว้ก็แม่ร้านค้านี่ละ
เออ
ไปชื่อของเพิ่นก็เลยเอาขึ้นให้เพิ่น
ฝากไว้นะแม่ค่ะ
ครับ นี่ จวดจาดฟาดบุ่มพี่น้อง ปาดทั่วบรรยากาศดีอีหลีครับอยู่ บ้านเราติดทงไฮ่ทงนานะครับ นี่เราผู้ใดสนจิตสนใจนะครับ สั่งได้เด้อ
เดี๋ยวเจ้ามาไปเมื่อกี้แก
ปุกละร้อยคะแนน นะครับถึกๆส่งไปผู้เฒ่ากินแม่แม่
อืม
เราว่าแซ่บแซ่บว่าท่าน
นึกว่าแม่สินี่ที่นี่ สิส่งไปอุดร
อืมเพิ่นแก้ว แก้วแมงดานะครับอันนี้เพิ่นเฮ็ดกระปุกใหม่เพราะว่าบัดนี้เพิ่นเฮ็ดใส่
อันนี้ของแมวเต็ม
เฮ็ดใส่ถุงก็ดีง่ายเนี่ย นะครับนี่ ทอดไข่ นะครับก็บรรยากาศ
คอยว่าคอยว่าได้ว่าหมดถือว่าไหม
นี่ครับอยู่ตรงไฮ่ตรงหน้า เออ นี่
สวนนี่นะ
บรรยากาศดีอีกมือหนึ่งครับพี่น้องครับ
อ้วน
แมว เจ้าแมวแมวแมวโอ้ยโอ้ถือกันตัวละ แมวก็มานั่นนั่นนั่น เอ้ตบดังเดียวไป นะครับ
ตันมาตัน หางเสียง
อืม ก็พอก็ ว้า เห็นใส่เงียบแม่พอบ้านคือมันคักแท้
อืม
ปลา
กบ
ต้องกบทั้งปลา
ต้องกบต้องปลามันสิพาไปเอาปลาแล้วก่อน
โอ้ เออเออเออ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง ครับนี่
กันมากันมากินข้าวก่อน
ก่อน ทงให้ทงหน้าพี่น้องอยู่นี่แหละหลังบง ปิดเปิดวงหมอลำนี่แหละครับบ่ไก่บ่ไก่ ชี้เข้ามาฮะ เอาตัว ครับ ทำงานจีรู้เหรอ แม่นนี่ อ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องนะครับบ่มีอย่างไร นะครับ
ว่าน่ะผักก็มีแล้ว
ก็แมวโอ้
ปลูกเองนะครับ
นี่
ตำก็มี
เปิ ด
น้ำยาขนมก็มี
เออเออน้ำยาขนมจีนพี่น้อง
แตงโมก็มี
เอาเชียวเชียวผมจังไดแม่
ฮะ
เชียวผม
โอ้ยมันเป็นอะไรแน่ทั้งไหนวะ
ไม่ เลยแน่ทั้งใดเยกโทรไปบ่ยอมรับเลย
มึงบ้านโดมาอยู่
เออเออ โทร
โดมาข้าวเดียว
โทรไปบ่ยอมรับดอกกัน ครับ ฮะได้ก็พอ เออ <laughs> อ่ะคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับพี่น้องจังพบปะกันในคลิปต่อไปครับ